สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 24 นะครับพฤษภาคม 2568 นะ ลาว VIP ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันนะครับช่อง Vip tammada ก็ จะมานำเสนอให้ชมผู้ชมได้รื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาชมกันเลยนะ วันที่ 24 พฤษภาคม 2568 นะลาว VIP เด่นที่ 4 กับ 5 นะครับ 4 2 5 นะ 4 5 วินกับ 6 7 8 9 0 นะครับ 6 5 7 5 8 5 9 5 0 5 นะครับเนาะ 6 4 7 4 8 4 9 4 0 4ครับ ตอนนี้ที่ 5 นะ ขอเน้นที่ 6 7 8 แล้วกันนะ แคปหน้าจอก่อน ต้องเป็นบาตา เจอเราเลยครับผ่านเลยนะ ตัวโตละ 6 5 5 6 7 5 5 7 8 5 5 8 9 5 5 9 0 5 5 0 6 4 4 6 7 4 4 7 8 4 4 8 9 4 4 9 0 4 4 0นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเน้นดูนะครับ เราจะเน้นอยู่ข้างหน้านะครับ เด่นนะ ตรงนี้นะ นี่เด่นนะ อันนี้รองนะอันนี้วิน อันนี้ลูดกับวิ่งครับเน้นที่4นะ ใครชอบ5ก็จัดไปนะครับ เลือกเอาเลยครับ ตามนี้กันแล้วกันนะครับโชคดีโชคดีนะ